สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนนะคะ ทบทวนนะคะการนำจะมาทำวิดีโอเพื่อการศึกษานะคะ ขั้นตอนนะคะให้คุณครูไปที่หน้าแรกนะคะ ไปที่หน้าแรกแล้วก็กดคำว่าวิดีโอเพื่อการศึกษานะคะเข้าไป จากนั้นนะคะมาดูนะคะวิธีการทำวิดีโอนะคะ ให้คุณครูนะคะไปที่แม่แบบนะคะ ซ้ายมือนะคะ ข้างบนแม่แบบแล้วก็ให้คุณครูนะคะเลือกเลือกมาหนึ่งเฟรมนะคะหนึ่งเทมเพลตนะคะที่สนใจนะคะ ก็คือให้คุณครูเลือกหนึ่งเฟรมนะคะ วิดีโอนี้นะคะจะไม่ยุ่งยากเพราะว่าเราจะต้องลากนะคะสิ่งที่เราอัดนะคะ เข้าไปในช่องที่เขากำหนดให้เท่านั้นเองนะคะ ให้คุณครูเลือกหนึ่งเฟรมนะคะที่สนใจหนูจะเลือกอันนี้นะคะจากนั้นนะคะ จากนั้นนะคะก็ทำการนะคะพิมพ์นะคะอ๋อแล้วก็เราอย่าใช้ทั้งหมดทั้งแปดหน้าที่เขากำหนดให้นะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ทั้งหมดแปดหน้าที่เขาให้นะคะ ก็จะมาทั้งหมดแบบนี้นะคะ ข้างล่างค่ะ ขอย้อนไปใหม่นะคะ เมื่อได้เฟรมนะคะ หน้าปกนะคะ คุณครูก็ทำการพิมพ์นะคะ คลิกนะคะ พิมพ์ พิมพ์ใส่เนื้อหาของคุณครูลงไปค่ะ หนูจะใส่วิชา วิชาภาษาไทยนะคะ แล้วก็ หนูจะใส่ครูชื่อนะคะ ครูสรายะมา แล้วก็นะคะดูตัวหนังสือนะคะ จะใหญ่เล็กหรือว่าคุณครูจะปรับปรับฟอนต์นะคะ คุณครูคลิกนะคะ ตรงนี้แล้วก็มาที่ข้างบนนี้นะคะ ฟอนต์คุณครูแก้ไขได้เลยนะคะ ตามความชอบนะคะ ภาษาไทยนะคะ ก็จะ แนวนี้นะคะได้แนวนี้ค่ะ ต่อไปอันนี้ส่วนนี้หนูต้องการลบนะคะ หนูก็คลิกนะคะ แล้วก็ไปที่ยางลบ ไปที่ถังขยะ ตัวหนังสือนะคะ ก็เปลี่ยนนะคะ ให้สวยๆตามที่เราชอบได้เลยค่ะตรงนี้หนูขอลบนะคะ จากนั้นนะคะ คุณครูอยากจะให้ตัวหนังสือนะคะ ภาษาไทยเนี่ยรู้สึกมัน สวยๆกว่านี้นะคะ คุณครูไปที่ Effect ค่ะ แล้วก็เลือกนะคะ คุณครูต้องการลักษณะแบบไหน ยกลอย ค่ะเงาสะท้อนหรือว่าแบบนี้นะคะคุณครูต้องการให้มันโค้งนะคะ คุณครูเลื่อนลงไปข้างล่างนี้ค่ะ คุณครูเห็นเส้นโค้งใช่ไหมคะ คุณครูคลิก จากนั้นนะคะ ปรับระดับนะคะ เส้นโค้งต้องการโค้งขนาดไหนนะคะคุณครูคลิกได้เลยค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูต้องการใส่ชื่อโรงเรียน แต่มันไม่มีในช่องให้ใส่ใช่ไหมคะ คุณครูไปที่ซ้ายมือค่ะ ไปหาตัวทีนะคะ ข้อความ คุณครูไปหาตัวทีข้อความนะคะ แล้วก็คุณครูก็เลือกนะคะ กรอบนะคะ ลักษณะของตัวอักษรต้องการช่องแบบไหนนะคะ หนูกรอบหนูเลือกมาหนึ่งนะคะ คุณใส่โรงเรียน บ้านกันสูตร เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็ทำการนะคะ คลิกหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวอักษรนะคะ ให้สวยๆตามที่เราต้องการนะคะ เปลี่ยนสีก็ไปที่ A ค่ะ เปลี่ยนสีนะคะไปที่ A นะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็ทำการลากนะคะ ให้มันมีลักษณะบอกแบบนี้ค่ะ ลากแล้วก็ไปตั้งที่ตรงไหนก็ได้นะคะ ที่เราสนใจ เราต้องการเปลี่ยนสีนะคะ กลมกลืนนะคะอ่าทีนี้รู้สึกว่าพื้นหลังนะคะ พื้นหลังไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ ก็คลิกที่พื้นหลังนะคะ แล้วก็ไปข้างบนจะมีสีนะคะ คลิกพื้นหลังสีนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีพื้นหลังได้เลยค่ะ เลือกตามที่เราสนใจเลยนะคะอ่าสีเหลือง โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ จะทำการใส่นะคะ ใส่ จะทำการใส่รูปของเรานะคะ ในปกตรงนี้นะคะ ให้คุณครูไปที่ปกนะคะ คุณครูต้องการปกใช่ไหมคะ คุณครูไปที่อัปโหลดค่ะ คุณครูไปที่อัปโหลดนะคะ ถ้ารูปของคุณครูมีแล้วในนี้คุณครูแค่แค่เลื่อนหานะคะ แต่ถ้าคุณครูไม่มีนะคะ ต้องการแต่ต้องการหาจาก Facebook นะคะ คุณครูไปที่อัปโหลดสื่อนะคะ แล้วก็ไปที่อัปโหลดไปที่ Facebook นะคะ แต่คุณครูต้องทำการเปิด Facebook ในนี้ก่อนนะคะ ทำการเปิด Facebook ก่อนนะคะโอเค เมื่อ Facebook เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเข้า Facebook แล้วนะคะ เครื่องก็ Canva ก็จะทำการเชื่อมนะคะกับ Facebook นะคะ เราคลิกนะคะไปที่อัปโหลดนะคะ แล้วก็ไปที่อัปโหลดสื่อ แล้วก็ไปหาจุดสามจุดตรงนี้นะคะ แล้วก็ไป Facebook ค่ะ เชื่อมต่อบัญชีของคุณค่ะ เราจะเชื่อมต่อกับ Facebook นะคะ ทีนี้รูปใน Facebook ทั้งหมดก็จะมาปรากฏอยู่ในหน้านี้นะคะ เราก็หารูปที่เราต้องการนะคะหนึ่งรูปเพื่อใส่เป็นหน้าปกค่ะ หนูเลือกนะคะรูปนี้นะคะ โอเค ทีนี้เราได้รูปนะคะเราต้องการใส่รูปในช่องแบบนี้ก็ได้ แต่หนูต้องการที่จะทำเป็นปกนะคะ แล้วก็ลบพื้นหลังออกนะคะ เราคลิกที่รูปนะคะหนึ่งครั้ง แล้วก็ไปที่แก้ไขรูปภาพข้างบนนี้นะคะ แก้ไขรูปภาพ แล้วก็ไปที่เครื่องมือลบพื้นหลังนะคะ รูปก็จะประมวลผลนะคะ เดี๋ยวพื้นหลังก็จะถูกตัดออกนะคะ รอสักครู่ค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ รูปของหนูได้แล้วนะคะ รูปของเราก็จะมาในลักษณะนี้นะคะ เราก็ทำการดึงนะคะ ให้ใหญ่ๆตามหรือว่าเล็กตามที่เราสนใจ แต่ถ้าปกนะคะต้องเป็นรูปปกใหญ่ๆนะคะ ถึงจะสวยนะคะ เราก็ทำการเลื่อนนะคะ เลื่อนตัวอักษรหน่อยนึงนะคะ ให้ให้ balance กันนะคะ ให้ สมผลอ่ะต่อไปอันนี้นะคะ ถ้าเราลากไปอยู่ในช่องแบบนี้ก็ได้ แต่หนูไม่ต้องการให้อยู่แบบนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะทำการใส่นะคะ ใส่ปกนะคะ โดยการบันทึกเสียงของเรานะคะ บันทึกเป็นวิดีโอนะคะ ในช่องนี้นะคะ หนูจะใส่เป็นวิดีโอ ให้คุณครูนะคะ ไปที่วิดีโอนะคะ แล้วก็ไปหาบันทึกตัวคุณเองนะคะ แต่ถ้าของคุณครูคนไหนนะคะ ไม่มีวิดีโออยู่ตรงนี้นะคะ คุณครูไปที่อัปโหลดนะคะ แล้วก็จะมีบันทึกตัวคุณเองเช่นกันนะคะ แต่เมื่อถ้าเครื่องของคุณครูไม่มีทั้งสองเลย ไม่มีวิดีโอ ไม่มีในอัปโหลดสื่อนะคะ บันทึกตัวคุณเอง คุณครูนะคะจะต้องทำการโหลดนะคะ อัดวิดีโอในโทรศัพท์ของคุณครู แล้วก็ส่งไปใน ไลน์ หรือว่า Facebook นะคะ ไลน์ แล้วก็โหลดเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณครู จากนั้นคุณครูก็ทำการอัปโหลดสื่อ แล้วก็ไปหาในไดรฟ์ที่คุณครูโหลดเครื่องลงเครื่องนะคะ แล้วก็มาแทรกไว้นะคะ กดแล้วก็ Open แล้วก็วิดีโอก็จะมาปรากฏอยู่ในนี้นะคะ ต่อไปค่ะ มาทำในลักษณะที่ในเครื่องของคุณครูมีคำว่าวิดีโอ แล้วก็บันทึกตัวคุณเองนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะทำการบันทึกนะคะวิดีโอนะคะ เราก็ทำการกดนะคะ บันทึกนะคะ แล้วก็เราก็พูดนะคะ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับวิชาภาษาไทยกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีเรื่องอะไรที่เราจะได้เรียนวันนี้ค่ะ จากนั้นก็กดเสร็จแล้ว แต่ถ้าเราต้องการหยุดนะคะ เราบทพูดเราจำไม่ได้ เราก็คลิกนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะพูดต่อเราก็กด เรซูเม่ นะคะ เมื่อเราทำการบันทึกเสร็จเรียบร้อย เราก็กดคลิกเสร็จนะคะ จากนั้นก็บันทึกและออกค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค
วันนี้เราจะมาพบกับวิชาภาษาไทยกันค่ะไปดูกันเลยค่ะ
เราก็จะได้วิดีโอในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะหนูจะทำการลากนะคะวิดีโอให้ไปอยู่ในช่องตรงนี้นะคะ ก็คือคลิกนะคะ กดค้างนะคะ เอานิ้วนะคะ ไปกดค้างที่เมาส์นะคะ แล้วก็ลากนะคะ ลากให้ไปอยู่ในช่องแบบนี้นะคะ เอาใหม่ค่ะ คุณครูวางเมาส์นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงวิดีโอ จากนั้นกดคลิกนะคะ กดค้างไว้ กดเมาส์ค้างไว้ แล้วก็ลากไปอยู่ในช่องวิดีโอนะคะ อ่า วิดีโอของเราก็จะมาอยู่ในช่องตามที่เขากำหนดให้ อ่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ ดูลูกศรชี้มาต่อขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาใส่ลูกเล่นนะคะ ใน ในวิดีโอของเรานะคะ คุณครูไปที่ อองค์ประกอบนะคะ ไปที่องค์ประกอบ แล้วก็คุณครูไปหานะคะ กราฟิกนะคะ กราฟิกตรงนี้นะคะ ก็ดูทั้งหมด จะเป็นภาพเคลื่อนไหวดุกดิกดุกดิกนะคะ คุณครูมาใส่ได้เลยตามชอบนะคะ นี่มีให้เลือกมากมายนะคะ คุณครูต้องการแบบไหน ถ้าต้องการลักษณะลูกศร สติกเกอร์ก็คลิกไปนะคะ อยากจะใส่ เบอร์เกอร์นะคะ คลิก อ่า แล้วก็เบอร์เกอร์ก็จะขึ้นมานะคะ ในช่องตรงนี้เราก็ตกแต่งนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักให้เด็ก ได้ชอบนะคะ เด็กเด็กชอบ คลิกไปค่ะ ใส่ไปเลย ใส่ตามที่เราชอบนะคะ ใส่ตามที่เรา คุณครูต้องการนะคะ ก็จะได้แล้วนะคะ หนึ่งเฟรมนะคะ หนึ่งสไลด์ ต่อไปค่ะ เมื่อเราต้องการทำเฟรมที่สองนะคะ ให้คุณครูทำการกดบวกตรงนี้นะคะ เพิ่มหน้า กดบวกค่ะ จากนั้นคุณครูก็ไปที่แม่แบบซ้ายมือเหมือนเดิมค่ะ คุณครูไปแม่แบบนะคะคุณครูต้องการแม่แบบแบบเดิมไหม ก็จะปรากฏตรงนี้ คุณครูก็คลิกนะคะหนึ่งแต่ถ้าคุณครูไม่ต้องการแม่แบบเดิม คุณครูไปลูกศรตรงนี้นะคะ คุณครูก็ไปหานะคะแม่แบบต่อไป นี่เลื่อนลงไปค่ะ อ่า นี่ค่ะ โอเค อันนี้นะคะ อ่า หนูจะทำสองสไลด์นะคะ ตัวอย่างอันนี้นะคะ เป็นเฟรม แม่แบบตัวที่สองที่ หนูเลือกแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็ทำการเช่นเดิมค่ะ พิมพ์นะคะ จัดทำโดย หนูจะทำเป็นสรุปสุดท้ายนะคะ จัดทำโดย นะคะ อ่า จัดทำโดย แล้วก็ต้องการใส่ตัวหนังสือเข้าไปอีก นะคะ ก็กดคลิกนะคะ แล้วก็ไปเลือกนะคะ เลือก ลักษณะตัวหนังสือที่เราต้องการนะคะ นุสรา โอเค เมื่อตัวหนังสือมันเล็กหรือว่าใหญ่เกินนะคะ เราปรับระดับได้ เราต้องการเปลี่ยนสี เราคลิกที่ A โอเค เราคลิกที่ A นะคะ ตัวหนังสือก็จะทำการปรับนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวหนังสือมาตรงนี้เลยค่ะ โอเค ได้แบบน่ารักน่ารักตรงนี้นะคะ จัดทำโดยนะคะ ครูนุสรา อืม ได้แล้ว นะคะ ได้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะถ้าเราต้องการที่จะอัดวิดีโออีกนะคะ เราก็ไปแบบเดิมนะคะ ไปที่วิดีโอ ไปที่วิดีโอ แล้วก็บันทึกตัวคุณเองนะคะ อันนี้คือแบบเดิมนะคะ เราต้องการพูดพูดจบนะคะ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็พูด ถ้าสำหรับบทเรียนนี้นะคะ เราก็ทำการ เรียนเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันกับบทเรียนต่อไปค่ะ บ๊ายบาย กดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็บันทึก และออกค่ะ
ค่ะสำหรับบทเรียนนี้นะคะเราก็
ในกรณีนี้เราต้องการจะให้วิดีโอของเราใหญ่เราก็ลากได้นะคะ
ทำการ เรียนเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันกับ
แต่ ถ้า
บทเรียนต่อไปค่ะบ๊ายบาย
เราต้องการให้ วิดีโอของเรานะคะ อยู่ในช่องสวยๆนะคะ
ค่ะสำหรับบทเรียนนี้นะคะ
คุณ คุณครูก็ไปที่องค์ประกอบนะคะ คุณครูไปเลือกหาคำว่ากรอบ ไปหาคำว่ากรอบนะคะ คุณครูหากรอบ ทั้งหมดนะคะ กรอบ อ๋อ หนูพิมพ์ว่าสติ๊กเกอร์ มันก็จะขึ้นว่าสติ๊กเกอร์นะคะ เราพิมพ์หาคำว่ากรอบ กรอบข้อความ ว่ากรอบนะคะ กรอบ เลื่อนลงนะคะ นี่ไงคำว่ากรอบมีแล้ว เราต้องการนะคะ เลือกกรอบมาหนึ่งกรอบ หนูต้องการให้อยู่ในช่องทีวีแบบนี้นะคะ ได้กรอบแล้วนะคะ เราก็ทำการกดค้างที่วิดีโอ แล้วก็ดึงลงไปในช่องนะคะ ก็เสร็จสิ้นนะคะ ก็ได้แล้ว เมื่อเราได้วิดีโอนะคะ ออยู่ในช่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการใส่เสียงเพลงพื้นหลังนะคะ ให้คุณครูมาที่ซ้ายมือนะคะ คุณครูหาคำว่าเสียง คุณครูต้องลาก ลากเมาส์ ลากนี้นะคะ เมาส์ให้อยู่ข้างหน้าก่อนนะคะ คุณครูหาเสียงนะคะ ซ้ายมือ จากนั้นคุณครูกดเลือกนะคะ คุณครูต้องการเสียงตื่นเต้นสดใส หรือว่า คริสต์มาส thank you นะคะ คุณครูเลือกที่สนใจนะคะ love อ่า แล้วก็ลองกดเสียง ฟังเสียงว่าจะได้เสียงแบบไหน อืม อืม อันนี้คือหลากหลายนะคะ มีหลากหลายให้คุณครูเลือกนะคะ อ่ะ หนูต้องการอันนี้หนูคลิกเลยค่ะ คลิกไปนะคะ จากนั้นนะคะ เพลง เพลงยาวนะคะ ถ้าเราต้องการให้เพลงนี้นะคะ เล่นแค่สไลด์แรกอย่างเดียวนะคะ เราก็ทำการกดตรงนี้ได้ค่ะ คลิกตรงที่เสียงนะคะ แล้วก็ทำการปรับลดระดับนะคะได้นะคะ ปรับลดนะคะ ให้ต้องการเล่นแค่เฟรมเดียว ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็เฟรมที่สอง เราต้องการใส่เพลงใหม่อีกนะคะ เราก็ไปที่เสียงเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปหาเสียงที่เราต้องการ ต้องการแบบสดใส อ่ะ กดฟังก่อน อ่ะ ต้องการอันนี้นะคะ ก็คลิกไปเลยค่ะ อ่า เห็นไหม เฟรมที่สองก็จะเป็นเสียงเพลงใหม่นะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อเรานะคะเสียงเพลง นะคะแล้วก็ได้เสียงพูด ทีนี้ถ้าเราไม่ปรับลดระดับเสียงนะคะ มันก็จะไปตีกันนะคะ เราทำคลิกเอ่อเราทำการคลิกนะคะ กดตรงเสียงตรงนี้นะคะ เสียงตรงนี้คลิกนะคะ แล้วก็ไปที่รูปลำโพงข้างบนค่ะ แล้วก็ปรับลดระดับนะคะ อย่าให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปรับลดนะคะ ให้เหลือสักสิบกว่าๆนะคะ สิบสี่ ก็ได้นะคะ ลองฟังนะคะ ค่ะ มาดูเพลงที่สองของเราก็ทำเช่นเดิมนะคะ เราคลิกที่เสียงนะคะ เสียงเพลงนี้ค่ะ แล้วก็ไปที่รูปลำโพงนะคะ เราก็ปรับนะคะ ให้ลดลงนะคะ เพื่อไม่ให้ไปตีกับเสียงพูดนะคะ เราก็ได้แล้ว ตอนนี้นะคะเราก็ได้แล้วนะคะหนึ่งวิดีโอหนึ่งเฟรมนะคะอ๋อแต่ถ้าคุณครูต้องการ เดี๋ยวหนูจะสอนเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ แต่ ถ้าคุณครูนะคะต้องการใส่วิดีโอจาก YouTube นะคะ มาใส่ใน วิดีโอการสอนของเรานะคะ ให้คุณครูนะคะทำการกดบวกตรงนี้นะคะ ให้เป็นเฟรมนะคะ เฟรมที่คุณครูต้องการใส่นะคะ อันนี้คือหนูใส่ย้อนหลังนะคะ คุณครูหนูต้องการใส่สไลด์ที่สองนะคะหนูกดค้างไปเลื่อนไปอยู่สไลด์ที่สองนะคะ โอเค ต่อไปค่ะ เราจะเอาวิดีโอจาก YouTube นะคะ เราทำการเปิด YouTube นะคะ แล้วก็ พิมพ์นะคะ หาเสียงเพลง หา เนื้อหาที่คุณครูต้องการ หนูต้องการหาแม่กอกานะคะ หนูก็พิมพ์แม่กอ กา หนึ่ง ต่อไปค่ะ เราทำการกดคลิกนะคะวิดีโอมาหนึ่งวิดีโอที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ดูข้างบนนะคะ คลิกไปหนึ่งครั้งสองครั้งนะคะ ให้ปรากฏแบบนี้นะคะ World H T T W W W นะคะ แล้วก็ H T T W W W ต่อไปค่ะ เราทำการคลุมดำนะคะ ตั้งแต่ H T T P S เนี่ย ถึงคำว่าจุด ถึงคำว่า dot นะคะ เราทำการคลุมดำค่ะ คลุมดำนะคะ แล้วก็เราก็ใส่ S สองตัว นะคะ S S สองตัวค่ะ แล้วก็กด enter รอสักพักวิดีโอก็จะมาในรูปหน้าต่างแบบนี้นะคะ แล้วก็เรากดคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ค่ะ นี่สีน้ำเงินตรงนี้นะคะ คลิกไปค่ะ แล้วก็รอประมวลผลนะคะวิดีโอ ต่อไปกดดาวน์โหลดสีเขียว นะคะวิดีโอของเราก็จะถูกบันทึกลงไปในดาวน์โหลดในเครื่องคอมพิวเตอร์ตรงนี้ ลงทะเบียนไม่ต้องสนใจค่ะ ปิดค่ะ ตรงนี้เราได้แล้วก็ปิดเลยค่ะ นะคะ เราจะไปดูงานของเราวิดีโอที่เราโหลดนะคะ จะไปอยู่ในดาวน์โหลดตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ที่หนูโหลดมาเมื่อกี้นะคะ นี่แม่กอกาค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ไปเปิด Canva ก็เปิดหน้าต่าง เปิดเฟรมที่เราต้องการใส่วิดีโอนะคะ คุณครูมาตรงนี้เลยค่ะ อัปโหลด แล้วก็ไปที่อัปโหลดสื่ออีกครั้งนะคะ คุณครูคลิกที่ซ้ายมือคำว่าอัปโหลดนะคะ แล้วก็คลิกอัปโหลดสื่อ แล้วก็คุณครูไปหานะคะ ดาวน์โหลดนะคะ อยู่ในดาวน์โหลด นี่ค่ะ วิดีโอนะคะ คลิกคลิกนะคะ แล้วก็วิดีโอก็จะมาทำการประมวลผลนะคะ โหลดมาอยู่ใน Canva นะคะ นี่สังเกตสีฟ้าตรงนี้นะคะ มันกำลัง เอ่อ อะไรนะ มันกำลังโหลดนะคะ ตรงนี้ค่ะ เส้นสีฟ้ากำลังโหลดเข้า Canva นะคะ ทุกวิดีโอที่เราโหลดมาทุกครั้งนะคะ ก็จะอยู่ในนี้นะคะ หน้า หน้าต่างตรงนี้นะคะ โอเค เรารอสักพัก เรารอสักพักนะคะ อ่า เมื่อเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ หมายความว่าวิดีโอของเราถูกโหลดลงใน Canva เรียบร้อยนะคะ เราก็คลิกไปหนึ่งครั้งค่ะ อ่า วิดีโอก็จะมาดาวน์โหลดอยู่ในนี้นะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูมดนะคะ
เราต้องการให้ลงข้างล่างก็ดึงตรงนี้นะคะ
ครูมดจะมาชวนเด็กๆมาเรียนรู้เนื้อหาหลักภาษาไทย
ถ้าเราต้องการ
ถ้าพร้อมแล้ว
ให้อยู่ในกรอบนะคะเราก็ทำแบบเดิมนะคะ
มาเรียนด้วยกันนะคะ
ไปที่ ไปที่องค์ประกอบ แล้วก็คุณครูไปหาคำว่ากรอบนะคะ เลื่อนลง หรือไม่ก็พิมพ์ข้างบนนะคะ กรอบ แล้วก็เลื่อนหานะคะ ต้องการใส่ให้มันอยู่ในช่องทีวีแบบนี้ก็ได้ แล้วก็คุณครูก็ได้กรอบนี้นะคะ คุณครูก็กดนะคะที่วิดีโอ แล้วก็ลากไปให้อยู่ในกรอบแบบนี้ค่ะ คุณครูก็ปรับ อืม ได้เลยค่ะ ตามชอบนะคะ ได้แล้วนะคะ หนึ่งสไลด์ สไลด์ที่ต้องการใส่วิดีโอ จะสังเกตเห็นว่านะคะ เสียงเพลง เสียงเพลงของคุณครูนะคะ ก็จะไปอยู่ในที่ จะไปอยู่ในเฟรมที่ อะไรนะ มีวิดีโอการพูดแล้วก็มีวิดีโอเสียง ต่อไปนะคะ เราได้วิดีโอนะคะ เราไม่ต้องการ ถ้าเราทำวิดีโอแบบนี้ เราไม่สมควรที่จะใส่เสียงเพลงเข้าไปนะคะ เพราะจะทำให้ตีกับเสียงพูดวิดีโอนะคะ ดังนั้นเราก็เลื่อนไปหานะคะ สไลด์ที่เราต้องการใส่เสียงเพลงนะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องทำอะไรแล้ว สไลด์สุดท้ายนะคะ หนูต้องการใส่เสียงเพลงนะคะ คลิกตรงนี้นะคะ คลิกให้มันอยู่ในที่สไลด์ที่เราต้องการนะคะ ต่อไปไปที่เสียง ค่ะเสียง แล้วก็ไปหาเสียงดนตรีที่เราต้องการนะคะ หนูต้องการแบบสดใส คลิกค่ะ โอเค ต้องการตรงนี้นะคะ คลิกไปหนึ่งครั้งค่ะ ก็จะมาในหน้านี้แล้วนะคะ ต่อไปคุณครูทำการคลิกกดนะคะ กดที่เส้นเสียงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่รูปลำโพง กดเสียงนี้นะคะ เราจะทำการปรับลดระดับเสียงเพลงนะคะ อ่ะให้เหลือสิบสามมาดู มาดูนะคะตัวอย่างนะคะ เสียงเพลงที่เราใส่เมื่อกี้นะคะ เราต้องการดูว่ามันเล่นตามที่เราเสียงดังเบาแค่ไหนนะคะ เราก็คลิกตรงนี้ค่ะ
วันนี้เราจะมาพบกับวิชาภาษาไทยกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีเรื่องอะไร
อืม ถ้าเสียงมันลดยังดังอีกนะคะ เราก็ไปที่ลำโพงได้ค่ะ ก็ลดอีกนะคะ ก็ฟังต่อค่ะ
ที่เราจะได้เรียนวันนี้ค่ะ จากนั้นก็กดเสร็จแล้วแต่ถ้าเราต้องการหยุด
อ่าถ้าเราพอใจก็ โอเคนะคะ ตามนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ปรับให้อยู่ในแค่สไลด์ที่หนึ่ง สไลด์ที่สองเราไม่ต้องการนะคะ แล้วก็เลื่อนไปหาสไลด์สุดท้ายเลยนะคะ สไลด์ที่ต้องการใส่นะคะ อีกครั้งนะคะ เดี๋ยวจะใส่เพลงเสียงเพลงใหม่นะคะ ต้องการลบก่อน โอเค ไปที่สไลด์สุดท้ายนะคะ ก็วางเมาส์นะคะ แล้วก็ไปที่เสียง แล้วก็ไปเสียง แล้วก็หาเสียงเพลงที่เราต้องการนะคะ นี่ค่ะ ฟังเสียงเพลงค่ะ กับเสียงพูด
ค่ะสำหรับบทเรียนนี้นะคะ
ค่ะดู
เราก็
สังเกตว่าเสียงเพลงกับเสียงพูดจะตีกันนะคะ เพราะดัง ดังนั้นเราคลิกที่เสียงเพลงนี้ค่ะ แล้วก็ไปที่ลำโพง ก็ลดลงนะคะ ลองฟังตัวอย่างค่ะ
เรียนเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันกับ
โอเค เรียบร้อยค่ะ
บทเรียนต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
ต่อไปนะคะ เราจะทำการดาวน์โหลด เราไปที่จุดสามจุดนะคะ ที่ขวามือบนนะคะ จุดสามจุด แล้วก็ไปหาคำว่าดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดมีมากมายนะคะ พี ดี เอฟ หรือว่ารูปภาพ แต่เราต้องการวิดีโอ เอ็ม พี โฟร์ คลิกค่ะ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดค่ะ นี่นะคะ จะทำการดาวน์โหลดลงเครื่องนะคะ จะนานหรือว่าช้าก็ขึ้นอยู่กับวิดีโอการพูดหรือว่าวิดีโอที่เราโหลดมาจาก YouTube นะคะ รอสักครู่นะคะ ให้สีฟ้านะคะ ถึงตรงนี้เต็มนะคะ เต็มตรงนี้นะคะ แล้วก็มันก็จะไปปรากฏอยู่ในเครื่องคอมของเราค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้คือเราได้ทำการโหลดนะคะ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เราได้ทำการโหลดเสร็จสมบูรณ์ มันจะปรากฏตรงนี้นะคะ ที่ซ้ายมือของคุณครูนะคะ จะเป็นไฟล์ที่เราโหลดแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ มีคำว่าคัดลอกตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นงานที่คุณครูสามารถลงคัดลอกให้ส่งนักเรียนเป็นออนไลน์ได้นะคะ ในกรณีนี้ให้คุณครูคัดกดคัดลอกนะคะ แล้วก็ไปวางใน Google ก็ได้ค่ะ paste คลิกขวาแล้วก็ paste แล้วก็กด enter ค่ะ ก็จะเป็นการ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับวิชาภาษาไทยกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีเรื่องอะไรที่เราจะได้เรียนวันนี้ค่ะ จากนั้นก็กดเสร็จแล้ว แต่ถ้าเราต้อง
หรือว่านี้อยู่ในแม่
ให้ค่ะ
สำหรับบทเรียนนี้นะคะ เราก็ทำการ
เมื่อเราต้องการ
เรียนเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกัน
ดูจบนะคะ
วิดีโอของเรานะคะ เมื่อทำการโหลดเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะมาอยู่ในดาวน์โหลดนะคะ คอมพิวเตอร์ คุณครูก็นำวิดีโอนะคะ ที่เป็นไฟล์วิดีโอนี้ส่งต่อให้นักเรียน ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่าทาง ไลน์ ก็ส่งแนบตามปกติค่ะ แล้วก็หรือว่าถ้าจะเป็นวิดีโอที่มากกว่า ห้า นาทีนะคะ เราควรที่จะอัปโหลดลงใน ลงใน YouTube นักเรียนสามารถดูได้จนจบได้ย้อนหลังก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราลงใน ไลน์ มันจะมีจำกัดค่ะ ถ้าถึง สี่ นาทีได้นะคะ แต่มากกว่า ห้า นาทีคือ เอ่อ วิดีโอของเราจะเล่นไม่เสร็จสมบูรณ์ค่ะ ค่ะ เป็นถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ วิดีโอ Canva ของเราก็นำไปจัด จัดการเรียนการสอนได้ค่ะ สำหรับวันนี้คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการสอนวิดีโอ เพื่อการศึกษานะคะ การทำวิดีโอ Canva ง่ายๆนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ